ไอ้ ว่างบ่
เป็นหยังว่างอยู่ เป็นหยัง
เรื่องไหนลาบอย่าเข้า
ไปยังบ้าน กูก็บ่กล้าไปปานใดดอก กูย้านอีนางแขกมันกำลังฮ้ายอยู่นั่นนะ
เรายังฮ้ายไง
ว่ามื้อคืนเป็นไดล่ะ อ้ายถามแหน่
ฟ้าผ่าแล้งอะ
มึงอย่าไปจุดชนวนเขาเลยแหม บางคนนี่บ่เชื่อเด้ เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าจั่งใดก็บ่เชื่อว่าแอ็ดดี้มันบ่แม่นคนเจ้าชู้ปะนะ กะเว้ากันเล่นซื่อๆ แม่นบ่ บัดทีนี้เป็นใด บัดทีนี้สรุปแล้วมื้อคืนนี่
มันบ่แม่น
ผู้ใดแพ้ไผ
มันบ่แม่นแต่มื้อคืนนี่อ้าย
บ่ โอ้ เจ็บตลอดเล่นบ่ล่ะ
คือเก่า
เจ็บตลอดเล่นบ่
ตอนนี้ก็คือเก่า
อ้ายก็เหลือตัว
ย้อนหยัง ฟังให้จบก่อน
เออ เอา
ย้อนมื้อเช้านี่เมียด่าผมบ่อยู่ ออกไปก็ขึ้นไปหาหอย เอาหอยมากินอยู่บ้าน
เออ หอยกินอยู่บ้าน แล้วเป็นไดบัดทีนี้
เว้ย ฟ้าผ่าแล้งไหมครับ
ฟ้าผ่าแล้ง
เรื่องเมื่อคืนมึงบ่แล้ว มึงเอายังเอาหอย กล้าเอาหอยมากินอยู่เฮือน
กล้าเอาหอยมากินอยู่เฮือนอีกแล้ว แต่สรุปแล้วนี่ก็คือว่า พี่น้องที่เบิ่งครับ คือเบิ่งว่าแอ็ดดี้ตายไป มีคนหนึ่งว่ายายแขกเอามันตายเลยนะ ว่ามีคนบ่ฮู้ว่ายายแขกเอาตายเลย เอาเก๋ตายเลย อันนี้อาจสิจั่งใดก็บ่รู้ แต่ว่าที่แน่ก็ยังมีชีวิตอยู่พี่น้องครับ ก็ยังมีชีวิตอยู่
แต่คือตอนนี้มันคนอ้ายไปกินหอยอะ
ก็อ้ายว่าฮู้ว่าสิชวนไปกินหอยอยู่ แต่ว่าคือมันเป็นซี่ เดี๋ยวนี้เว้ากันกับไอ้ยันว่าอยากเว้า อยากอ่านประวัติมึงไว้หั้นนะ มาถ่ายคลิปอ้ายเด้อ อยากอ่าน
อ่านประวัติก็ได้ว่าผมก็ได้ตาย
บ่แม่น หมายถึงว่าย้านยามมึงตายไปแล้วนี่ บัดทีนี้ย้านนั่น ย้านไอ้แขกนี่มันสิบ่อ่านประวัติดีๆ นะ คือไอ้ยันลาวสิเป็นคนอ่านดอก ไล่เลียงมา
อะไรเขาไอ้สำคัญเลยนะ
เออ
เออ ผมฝากไอ้อันนี้นำแน่
ฝากถึงผู้ใด
ว่าไอ้เจ้านี่ละ
เออ
คือไอ้ ผมมีไอเดียขึ้นมา
เออ ว่า
เขียนเพลงนี้ให้ผมนะ
ได้
แต่งให้ผม
เออ มึงสิร้องบ่
คือเพลงนี้คือ คนดี 4 โมงเย็น
ร้อง ร้อง
รู้จักว่าคนดี 4 โมงเย็นคือความหมายคือหยัง
ต้องอธิบายก่อน
คนดี 4 โมงเย็นก็คือ เพราะว่าคนตายนี่เรื่องดีๆ มันได้ 4 โมงแลงอยู่เลย
ว่า
4 โมงแลงมันว่า เวลาเผาผีอะ
เออ เว้าดี เออ
ว่าดีเด้
เออ เออ
คิดว่ามันได้ไม่ใช่เรื่องดีๆ นะ
เออ คนดี คนดี 4 โมงเย็น
เออ
หมายถึงว่า เพราะว่า 4 โมงนี่คือเขาเผาเนาะ
ถูก
เผาแล้วบัดนี้เขาสิอ่านประวัติ
นี่ก็เรื่องดีๆ นะ
สมมุติว่าอ่านประวัติมึงนี่กะ หมายถึงว่าสมมุติมึงตายเนาะ สมมุติมึงตายนี่อ่านประวัติมึงกะ
บ่อย่าสมมุติ
บ่ เออ บ่แม่นตาย บ่ตายก็ส่ำเก่าละล่ะหน้ามึง เออ บัดนี้ <laughs> โอ้ เขาสิ เขา
หัวเราะไอ้สูมึง นิสัย
มาที่นี่กะคนดี4 โมงเย็น ทำไมต้องเป็นคนดี4 โมงเย็น หลายคนคงเห็นว่า4 โมงเย็นชอบทำอะไร
เออ
เอาศพไปเผา แล้วเขาก็เล่าประวัติไป บ่แม่นคนสิซัวแค่ไหนมันบ่
สุดท้ายมันก็4 โมงเย็น
สุดท้ายก็4 โมงเย็น
เอาได้
เดี๋ยวกูยังได้จัดการให้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กูถามเนี่ย อีหอมผู้ใด
อะ
อีหอมผู้ใด เอาตอบตรงๆเลย อีหอมนี่หรือว่าอีนางแขกมันหาเรื่องเองล่ะ ไอ้ถามเนี่ย
ผิดนะ
บ่ ไอ้ถามมันบอกออกไปไกลแล้ว มันบอกไปไกลแล้ว โอ้ เสื้อมันงามแต่ว่า เสื้อน้องคาถาอุ๋งอิ๋ง ครบรอบ 1 ปี บ้านหยัง บ้านหยัง บ้านฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> ตัวอย่าง
ตำ
ฮะ ไอ้ยันวางเลย ไอ้ยันฝากว่า อาจารย์ถ้าเห็นว่าแอดดี้บ่ มันเด้อบ่ต้องไปติดหวอโรงพยาบาล บ่ต้องไปติดหวอตำรวจดอก แล้วบ่มึงอัดธรณีกันแสงใส่เลย แน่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 
ไปแล้วไปใส่ก่อน
เฮ้ย ไปตัดผม
บ้า มีผมไปตัดบ่
<laughs> เอาไปกินรถบ่ หอยนาบ่ หอยนาหอยเชอรี่
เชอรี่ทอง หอยทอง
เออ หอยทอง สุก มีนะสิเว้าจากับผู้บ่าวบ่ <laughs> มีนะสิเว้าจากับเขาบ่
เอาละ อีกชุดชนวน
โอ้ ยันเมียเขาสิเหยียบ
เออ
ยันเมียเขาขี้เหยียบ
เดี๋ยวเมียเขาสิเหยียบ
ไปใช่
ไป ไป โอเค โอเค เอา คนดี 4 โมงเย็น คนเข้าใจความหมายยากอยู่ เดี๋ยวโพสต์ก็ยังได้แม่นบ่
เออ
คนดี 4 โมงเย็นครับ เพราะว่าหันถึงเวลานี่มานี่ก็คือว่า ผู้ใดกะ
ว่าดีเบิด
ว่าดีเบิด โอ้ย น้องอาจิตใจเลย ไปไปไป เออ เดี๋ยวบางๆสิแล่นไปหา โอเค ตอนนี้ฝนมาแล้ว มึงมาได้ฝนตกยังนั่นแหม
โอ้ยเนาะ
กูงึดอยู่ ตั้งแต่มึงมานี่ฝนตกบ่เซาอีหลีว่ะ เอา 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 โอ้ย บักห่ามึงเนาะ